สวัสดีจ้า สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าจ้า สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทาง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิเช้าบ่ายวันที่ 6 เดือน 9 2565 กับแอดจอยพารวยตามเคยจ้า ผลสรุปหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายวันที่ 5 เดือน 9 จ้า รอบเช้าแอดจอยให้เด่นอยู่ที่ 78 รูดจ้า ผลของรอบเช้าออก 075 75 แอดจอยจับคู่ 70 71 74 76 79เนาะจ้าข้ามไป 75เนาะจ้า เด่น7รูด7เข่าเนาะจ้าโอ้โห สายรูดสายวิ่งของเฮามาตรงๆเนาะจ้า75เนาะจ้าจับคู่แอดจอยก็จับคู่รูดไปเนาะจ้าเสียดกันอย่างเดียวเลยเนาะจ้าจับคู่2ตัวล่างรอบเช้าออก09 09ให้รอบบ่ายเนาะจ้า0990มาออกในรอบเช้าเนาะจ้า ก็รูดไปเนาะจ้าสำหรับรอบเช้าเนาะจ้าเขาเด่น7รูด7เนาะจ้ารอบเช้าผลของรอบบ่ายจ้า8 9รูดจ้า ผลของรอบบ่ายออกบน961 23รอบบ่ายนี่รูดไปเนาะจ้า เด่น9รูด9ก็มาอยู่ในหลักร้อยหลักสิบซะเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายเนาะจ้า สำหรับหุ้นมื้อนี้ก็ ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าสำหรับสายรูดสายวิ่งของเฮาก็สิได้รอบเช้าเนาะจ้าตรงๆ75เนาะจ้าส่วนรอบบ่ายก็รูดไปเนาะจ้า ก็เดี๋ยวมาต่อกันของวันที่6กันเลยเนาะจ้า คลิปนี้ดูไว้เพื่อเป็นแนวทาง แนวทางมีเข้ามีหลุดเนาะจ้าผิดพลาดบ่ได้แอดจอยก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC หลายๆเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้า เข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้าเพื่อสิได้เป็นกำลังใจให้กับแอดจอยทำแนวทางต่อไปแบบยาวๆจ้า มื้อนี้แอดจอยให้เด่นอยู่ที่78รูด 73 72 79 89 80 81 82 83สำหรับรอบบ่ายจ้ารอบบ่ายมี5กับ6รูดจ้า5มี50 51 52 53 59 65 60 6 62 63 69จ้ะ มื้อนี้แอดจอยขอกันเบิ้ลไว้นิดหนึ่งเนาะจ้ามื้อนี้เนาะจ้าสำหรับเบิ้ลมี0099จ้าสำหรับเลขเบิ้ลมื้อนี้จ้า0099เอาสายเบิ้ลเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบเบิ้ล0099กันนำไปเป็นแนวทางใดทั้งรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายเนาะจ้ามื้อนี้แอดจอยคำนวณได้ติดเบิ้ล00กับ99ก็มารอลุ้นกันเนาะจ้าว่าเบิ้ลสิมาบ่เนาะจ้าถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านจ้าสำหรับเลขเบิ้ลจ้า สำหรับตัวเด่นตัวเน้น63 62 65 53 50 59 73 72 70 80 82 81เลขเบิ้ลจ้ะ00อันนี้คือเลขเบิ้ลเนาะจ้ามื้อนี้กะ สำหรับนิเคอิมื้อนี้ก็ประมาณนี้ตามนี้เลยเนาะจ้าถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้เนาะจ้ารับชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางเท่านั้นเข้ามาแล้วฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยเนาะจ้ากดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งขอคนละไลค์ขอคนละแชร์ขอคนละหนึ่งติดตามเนาะจ้า แนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันเนาะจ้าสำหรับ นิเคอิมื้อนี้ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าจิ้มตัวใดก็ขอให้ได้โดนขอให้เฮขอให้ได้โดดกันทุกคนทุกท่านเนาะจ้าเฮงๆรวยๆปังๆกันทุกคนทุกท่านจ้าแอดจอยต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า